ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เข้ามาตรงลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรโพแก้วหรือเปล่าสักอย่างหนึ่งสุดยอดหลายรอบละ
ไม่เลือกอย่างเดียว
น้องด้วย สุดยอดเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่มีพี่ๆเขามานั่งกินกันเยอะเลยเก้าอี้เยอะมาก ขอบคุณครับ เรียบร้อย น่องแบบพิเศษเนื้อพิเศษ อันนี้สั่งแบบพิเศษนะครับ อันนี้สั่ง ส่วนผัก ข้างผักโน้นไปตักได้นี่ร้านอยู่ตรงนี้ อืมดูน่องเลย เป็นชิ้นๆเลย ไก่ เป็นชิ้นๆกับไก่ เนี่ย ไม่ขม คนเยอะมาก นั่งกันไม่ขาดสาย บ่ายๆก็หมดละ ร้านอยู่ตรงแถว เข้ามาจากร้อยหนึ่ง พอเจอวัด บึงทองหลางอยู่ซ้ายมือเลี้ยวขวาตรงสะพาน แล้วก็ร้านอยู่ขวามืออีกทีหนึ่งตรงข้ามอู่สามเกลอ เคยมากินครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็มีซื้อกลับบ้านอีกครั้งสองครั้ง ปกติมาไม่ค่อยทัน หมดก่อน ยอด อันนี้ไว้กินทีหลัง พี่ปกติปิดกี่โมงอะพี่ สี่โมงครึ่ง ปกติร้านปิดสี่โมงครึ่ง ต้องมาให้เร็วนะ อืม ธรรมดามันก็เยอะนะ แต่ผมไม่อิ่ม ตอนนี้เวลา บ่ายโมง เพิ่งกินมื้อแรก ก็เลยต้องจัดพิเศษเพิ่มน่อง ปกติผมไม่กินนะ มันขม แต่อันนี้ อร่อย อ่าเห็นไหม อืม อืม อืมอืม โคตรนุ่ม
ไก่จัมโบ้โลยี่สิบบาท สองกิโลสี่สิบบาท ห้ากิโลร้อย หนามแป้นบ้านแพ้วเจ้าเก่า โลยี่สิบบาท ร้อยหนึ่ง